สวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีน้องไอซ์ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะเนี่ยไอยังพูดชื่อตำแหน่งไม่คล่องเลยเดี๋ยวไปฝึกมาให้เอาให้คล่องๆเลย
ครับผมครับอูไม่ต้องเต็มยศก็ได้ครับผมครับอืม
พี่อ๋อง โอ้โห
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้นะพี่เราได้เลยเราต้องอวยพี่เรามาพี่เมื่อเช้าเราไม่ได้คุยกันนะแต่ว่าเรียกว่า2วันที่ผ่านมาเนี้ยตลาดบ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะวอลลุ่มน้อยแล้วก็โอ้โหนิ่งกันไปหมดเลยเหมือนโดนสตาฟแช่แข็งเอาไว้เลยนะคะ พี่อ๋องมีมุมมองอย่างไรบ้างกับช่วงนี้นะว่ามันใกล้หยุดยาวด้วยหรือเปล่าหรือต้องทำอย่างไรดีบ้างคะพี่อ๋อง
ครับก็ เป็นมีอันที่หนึ่งคือมีกลุ่มพลังงานนะครับ
ค่ะ
แบบประคองอยู่มันก็เลยเหมือนแบบ ลงๆแล้วก็มีแบบแรงซื้อขึ้นมานะครับก็ทั้งสผจาก
ค่ะ
ราคาน้ำมันเนาะแล้วก็
อืม
ปตทมีแรงหนุนจากตัวโครงการซื้อหุ้นคืนนะครับ
ค่ะ
ทำให้มันก็แกว่งสลับ บวกลบนะครับ ไม่ไปไหนนะครับวอลลุ่มหายซึ
ค่ะ
่งโครงสร้างคลื่นอันเนี้ยมัน เหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะ
ค่ะ
เหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะครับที่ แกว่งเนี่ยมาตั้งแต่ วันที่20แล้วอะ
อืม
20 คือวันพฤหัสนะครับตั้งแต่บ่า
ค่ะ ค่ะ
ย20แล้วอะนะครับมาประมาณ4วันละ3วันครึ่งละ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าไม่ผิดนะถ้าไม่ผิดนะ
ค่ะ
จะเห็นเหมือนการ แบบขึ้นไปชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ลงเลย ถ้าไม่ผิดนะจะเห็นแบบการกระชากขึ้นปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวลงเลย
ค่ะ
นะครับ
โอ้
หรือมันเป็นแบบ สามเหลี่ยมอะสามเหลี่ยมเป็นขึ้น4นะครับ แล้วก็
ค่ะ
กระชากขึ้นอีกทีนึงเป็น5นะครับ
อืมอืม
แล้วก็ตกลงมาอีกทีนึงเพราะฉะนั้น ถ้า อันนี้บอกไว้ก่อนนะก็เหมือนเดิมมาอ่องผู้มาก่อนการนะครับ เตือนไว้ก่อนเลยคือถ้าเห็นแบบการกระชากขึ้นมาเนี่ย มิใช่ซื้อตามนะครับ เป็นโอกาสในการ ขายทำกำไรนะครับหรือใครจะซื้อเดี๋ยวรอย่อก่อน
ค่ะ อืม
นะครับอันนี้มันเหมือนมันแบบเหลือครึ่งเดียวเองแล้วมันจะแบบ สลับมาพักละตอนแบบ
ค่ะ
ปรับลงเราค่อยรอรอบหน้านะครับในการซื้ออย่างเซ็ตเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็น่าจะมีประมาณสักประมาณ 1,200 นะ แถวประมาณ
อืม
1,200 นะครับเป็นกรอบบนที่ยังถูกจำกัดอยู่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะสลับมาพักตัวนะครับก็จะมีที่บริเวณแถวแถว
ค่ะ
11 1175 1170นะครับ
ค่ะ
ที่เป็นกรอบล่าง หรืออันนึงดูปตทก็ได้ปตทถ้าเมื่อไหร่เริ่มแบบ เพราะตอนนี้มันถูกเลี้ยงด้วยปตทเหมือนกันนะครับเหมือน
ค่ะ
มันมีออเดอร์ที่แบบซื้อให้ครบสักอย่างหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจนะถ้าดูอะนะครับแบบมีแบบเคาะซื้อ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 ซื้อซื้ออยู่เงี้ยแบบ
ค่ะ
คอยประคองเซ็ตอยู่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เริ่มแบบ หลุด 31.75 นะครับ ก็อาจจะเริ่มผ่าเซ็ตลงนะครับเพราะนี่มันเหมือน มันถูกประคองด้วยปตทนะครับอันนี้ก็เป็นจุด
ค่ะ
สังเกตนะครับแต่ปตทมัน ก็ขึ้นมาเหมือนครบห้าขึ้นย่อยแล้ว น่าจะเริ่มแบบตื้อๆแถวประมาณแบบ 32.5 หรือประมาณ 33 ประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็อันนี้คือในส่วนของตัวภาพเซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นก็อาจจะยังไม่มีนะเพราะว่าเหมือนซื้อตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เปรียบ
อืม
เหมือนซื้อตอนนี้ยังไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่เพราะว่า
ค่ะ
ต้องรอพักลงมาก่อนซื้อถึงจะได้ต้นทุนที่ดีกว่า นะครับซึ่งตอนนี้เหมือนหลายตัวใกล้
ค่ะ
ใกล้แนวต้านละหรือเซ็ตแบบใกล้ใกล้แนวต้านแล้วอะนะครับก็เป็นภาพของการ โทษทีครับ
ค่ะ
ของการ wait and see ไปก่อนนะครับส่วนSET
ค่ะ
50 Future เนี่ย ก็ไปเล่น M แล้วกันเพราะว่า H มันอาจจะไม่รู้ทันหรือเปล่าไงมันจะหมดอายุ
ไม่กี่วัน
วันศุกร์นี้แล้วอะแล้วมันดันแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมนี่ไง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ ไปรอ short ข้างบนนะครับรอ short ที่มันแบบขึ้นมาอีกคลื่นหนึ่ง ก็จะมีโซนสักประมาณ2ไม้นะครับอยู่ที่ประมาณแถว
ค่ะ
7อยู่ที่ประมาณแถว7 7 7 755 755นะครับ
ค่ะ
แล้วก็760
อืม
สูงกว่า765 cut loss
5จุดค่ะโอเค
นะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างมี7 736 737ก่อน
6
มี736 737แล้วก็ ถัดไปเนี่ยอยู่ที่ประมาณแถว 7 733นะครับ730
ค่ะ
สองแนว นะครับสองแนว
ค่ะ อืม
ส่วนทองเนี่ยก็ ถ้ารับประมาณ 3,000 น่ะจะได้เปรียบกว่าคือ downside มันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ อันนี้คือพูดถึง
ค่ะ
XAU นะ นะครับถ้าเป็นตัว Gold Online Future เนี่ยก็ให้ไปเล่นตัว CDM นะครับ ให้ไปเล่นตัว CDM นะครับก็จะมีที่ แนะนำแบ่ง2ไม้นะครับ
ค่ะ
แนะนำแบ่ง2ไม้ก็คือ อยู่ที่3038นะครับ
ค่ะ
3038แล้วก็ถัดไปอยู่ที่3020
ค่ะ
ต่ำกว่า3014 cut loss
ค่ะ
ด้านบนนะครับด้านบนอยู่ที่โซนประมาณแถว370 380ครับ
อืม 3 7
รอย่อลองที่แนวรับ
โอเครอย่อลองนะจ๊ะโอเคอันนี้เป็นตัวทองนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวทองหรือ TFEX ตอนนี้ก็คือไปตัวซีรีส์ M กันหมดเลยก็ง่ายกว่าเนาะพี่เนาะเพราะว่ามันอีกไม่กี่วันเองอ่ะจะหมดแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอเคนี่มีคนแซวพี่อ๋องบอกว่าตั้งแต่พี่อ๋องย้ายที่ทำงานกิจกรรมเยอะขึ้นนะครับนี่
ครับผมครับยุ่ง ยุ่งกว่าเดิมอีก <laughs> ครับ
เราเห็นหน้าพี่อ๋องบ่อยมากเลยช่วงนี้นะ
ครับผมครับ
โอเคพี่อ๋องขอบคุณมากเลยนะคะพี่
ครับสวัสดีครับท่านด้วยครับพี่น้องด้วยนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันวันพุธนะคะชาชาชานะโอเคค่ะทุกคนก็เรียกว่าแผนของพี่อ๋องนะตอนนี้นะคะก็ในส่วนของตัว